ถามนี้เหมาะมากเลยครับในยุคปัจจุบันนี้ที่หลายคนจะต้องอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์
ค่ะ
อยู่กับโต๊ะทำงานนั่งทำงานอะไรนานๆจนลืมตัวก็คือเจ้าโรคออฟฟิศซินโดรมครับอาการ
อ่า ค่ะ
อืม
เป็นอย่างไรแล้วต้องดูแลเรื่องอะไรบ้าง Operation BIM ช่วยได้ไหมแล้วต้องเป็นสูตรไหนครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ออฟฟิศซินโดรมก็คนที่ทำงานในออฟฟิศทุกคนนะฮะก็จะรู้จัก อาการนี้
ครับ
ค่ะ
ก็คือ
เดี๋ยวนี้ไม่อยู่ออฟฟิศก็เป็นนะฮะ
ค่ะ
<laughs>
<laughs> คือ
ค่ะ
เด็กที่อยู่ที่บ้านนั่งเล่นเกมหลายๆชั่วโมง
อยู่หน้าจอคอมก็
ก็เป็น
ก็เป็นได้นะ
เป็นอ่า
อืม
ฮะคืออาการที่เกิดก็จะเกิดตั้งแต่สายตาไปเลยตั้งแต่หัวไปเลย
ครับ
อาจจะมีอาการมึนหัวสายตาพร่า
อืม
อือหือ
แล้วก็สิ่งที่เป็นบ่อยมากที่สุดก็คืออาการปวดปวดหลัง
อืม อ่า
ปวดหัวไหล่
เมื่อยคออ่
เมื่อยอ่า
ปวดคอปวดไปทั่วอะไร
า
อ่า
เงี้ย
ครับ
ค่ะ
นะคะเพราะว่ากล้ามเนื้อมันเกร็งอยู่ที่เดียวแล้วเรา
อืม
ค่ะ
นั่งอยู่ท่าเดียวใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้การนั่งเนี่ยอาจจะนั่งไม่ถูกต้องด้วยก็ได้เพราะโดยปกติเนี่ยเวลานั่งเนี่ยต้องนั่งให้ตรงเก้าสิบองศาแบบนี้แบบ
อืม
อ่า
น้องปลานะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
หรือถ้าเอนได้ก็ไม่ไม่ควรเกินร้อยองศา
ร้อยองศา
อืม
เอนได้นิดหน่อยนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งถ้าเรานั่ง หลังงอหรืออะไรค่ะหรือ
นั่งงี้อ่าผิด
ครับ
นอนมากเกินไปอะไรอย่าง
อืม
ค่ะ
เงี้ย
อืม
อย่าลืมว่าการนั่งนี่น้ำหนักจะลงที่กระดูกสันหลังมากที่สุด
ครับ
มากกว่าการยืนใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะก่อให้เกิด
อืม
อาการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อ
มันจะกด
ค่ะ
จะปวดเมื่อย
อืม
มันจะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ
อย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
อืมอืม
ค่ะ นะ
อืมเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็คือมันก็จะตามมาพอจากหัวไหล่ก็จะไปที่ต้นคอ
ค่ะ
อ๋อ
อืม
มันก็มีอาการหลายๆอย่าง
แล้วจะปวดศีรษะไหมคะ
ปวดด้วยค่ะเพราะว่าถ้าสมมุติว่า
อ๋อค่ะ
ปวดศีรษะกับตาพร่านี่ส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่อ่านเยอะเกินไป
ครับ
อืม
หรือ
ใช้สายตาเยอะ
ใช้สายตากับจอคอมพิวเตอร์มากเกินไปอันเนี้ย
ค่ะ
ซึ่งซึ่งที่ผมเคยได้ยินมาก็คือเขาบอกว่าทำอะไรที่จดจ่อจดจ่อเป็นเวลานานๆควรจะมีการเปลี่ยนอิริยาบถบ้าง
ต้องเปลี่ยนค่ะเขาบอกว่าควรจะเปลี่ยนอิริยาบถทุกสี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมง
อืม
อ่าฮะ
อืมค่ะ
คือเราอาจจะ
ทุกทุกสี่สิบห้านาทีหรือหนึ่งชั่วโมง
ถึงหนึ่งชั่วโมงไม่ควรเกินชั่วโมงค่ะ
อ่า
เช่นอาจจะลุกขึ้น
ก็ อาจจะลุกขึ้นแล้วก็
ไปเข้าห้องน้ำห้องท่า
ไปเข้าห้องน้ำมาเดินออกมาเดิน
บิดขี้เกียจนิด
ค่ะ
เออ
หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออฮะ
อ่า
นะคะเพราะว่าการบิดบิดขี้เกียจนี่ดีนะคะมันเป็นการยืดกล้ามเนื้อเป็นการยืด
ผ่อนคลายใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
อื
กล้ามเนื้อเหมือนทำโยคะ
ม อืมอืมอืมแต่อย่าบิดแรงใช่ไหมฮะ
นะคะเราอะ แต่อย่าบิดแรงค่ะค่ะ
ว่าเดี๋ยวกระดูกกระเดี่ยวมัน
ค่ะ
เสียรูปหมด
ค่ะ
ค่ะหรือไม่งั้นคนในออฟฟิศเนี่ยเวลาไป
เออ
เดินไปเปิดลิ้นชักหรือหยิบของอะไรเนี่ยอาจจะใช้ท่าทางที่ไม่ถูกต้องก็ได้อย่างเวลา
อ่าฮะ อ๋อ
ค่ะ
เราจะหยิบของที่อยู่ในลิ้นชักเตี้ยๆเนี่ย
อ่า
ค่ะ
เราไม่ควรก้มลงไปใช่ไหม
อ่า
บางคนก็ก้มเลย
ค่ะ
ค่ะ
อ่
ก้มลงไป
ไม่คว
า
เลยอ่า
รก้มเพราะว่า
ซึ่งท่าที่ถูกก็ควรจะย่อ
ควรจะย่อเข่าลงไปแล้วก็
ค่ะ
อืม
ยกของขึ้นในท่าย่อไม่ใช่ก้มยกใช่ไหม
อืม
อ๋อ
ฮะไม่งั้นก็จะทำให้ปวดหลัง
หลังใช่ไหมคะอืม
อ่าพอปวดหลังนี่ก็ถือเป็นออฟฟิศเหมือนกัน
ค่ะเหมือนกันค่ะนี่ก็งานในออฟฟิศ
อืม อ่าฮะ
อืมค่ะ
ค่ะหรือยืน
อืม อ่าฮะ
ก็ไม่ควรยืนขาเดียวไม่ลงน้ำหนักในขาเดียว
อ่า
อ๋อคือถ่ายน้ำหนักตอน
อืม
ค่ะ
ยืน
ชอบทำบ่อย
การถ่ายน้ำหนักจะต้องถ่ายลงทั้งสองข้าง
นางแบบเนี่ยเขาชอบพวกยืนพอยต์นะ
ค่ะ ยืนยืนมันเมื่อยค่ะยืนพักข้างหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ไม่ดีนะคะค่ะ
<laughs> ค่ะ เหลือข้างนี้ค่ะเพราะจะทำให้กระดูกสันหลังคดได้
อ๋อค่ะ
มันจะคดงอได
อ๋อ้
ค่ะถ้าทำ
อืม
แล้ว
บ่อยๆ
แล้วถ้าเกิดเป็นแล้ว BIM จะช่วยไหมฮะอาจารย์
คือถ้า BIM จะช่วยก็คือช่วยทำให้หายเจ็บปวดแล้วก็ ทำให้อาการอักเสบของกล้ามเนื้อผ่อนคลายไป
อืม
ซึ่งขวดที่จะใช้ก็คือขวดสีชมพู
อืม
อ๋อเป็นสีชมพู
อืม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืมแต่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ปวดปุ๊บไปเอามาทาน
แต่จริงๆไม่ใช่ค่ะแล้วจะหายเลยไม่ใช่แต่จริงๆควรจะปรับพฤติกรรม
อืม
ปรับพฤติกรรมด้วย
มากกว่า
ครับ
นะคะปรับพฤติกรรมจะช่วยได้เยอะกว่า
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อืม
คือตั้งท่าให้ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่งให้ถูกต้อง
ครับ อืม คืออันนี้เป็นอาการหรือเป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมที่
เป็นเป็นซิ
พฤติกรรม
ผิด
นโดรมนะคะเป็นอาการค่ะ
อ่า ค่ะอืม
เออนะฮะ ก็จริงๆก็คือปรับพฤติกรรมก็สามารถจะช่วยได้นะครับและถ้าเกิดควบคู่กับ
ค่ะ
Operation BIM ก็สีชมพู
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ